สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มหมูกระทะกันเด้อจ้า ฝีมือของพี่บอสจ้า อันดับแรกลาวก็สิเอาพริกกับกระเทียมไปปั่นให้ละเอียดเด้อจ้า แล้วก็เอามาผัด ผัด ผัดจ้า ผัดให้เข้ากันจ้า ผัดไปเรื่อยๆ จ้า ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็ตามด้วยซอสพริกจ้า ใส่ซอสพริกลงไปจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันกับพริกกับกระเทียมเด้อจ้า ผัดไปเรื่อยๆ ให้มันเข้ากันจ้า ใช้ไฟอ่อนๆ ในการผัดจ้า แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศจ้า ใส่นิดหน่อยจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงจ้า คนไปเรื่อยๆ จ้า หลังจากนั้นก็สิปรุงรสเด้อจ้า ใส่รสดีนิดหน่อย แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยจ้า แล้วก็ใส่บักนาวเพิ่มความเปรี้ยว แล้วก็ใส่งาขาวจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันจ้า ผัดไปเรื่อยๆ จ้า จนเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็สิได้เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะจ้า ฝีมือพี่บอสเองจ้า แซ่บๆ จ้า